สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กราฟทองคำแบบละเอียด ด้วยหลักการ Elliott Wave ผสมกับไฟโบนาชีเพื่อหาจุดกลับตัวที่แม่นยำที่สุด พร้อมแนวโน้มราคาในช่วง 3-7 วันที่จะถึงนี้ อย่าลืมฟังจนจบ เพราะผมจะบอกโซน Buy ที่ดีที่สุดของรอบนี้ให้ด้วยครับ
ใน Time Frame Day ตอนนี้ทองคำกำลังอยู่ในคลื่นที่สำคัญมาก นั่นก็คือ wave 4 ของรอบขาขึ้นใหญ่ ซึ่งปกติแล้ว wave 4 จะมีลักษณะเป็นการพักตัวแบบ flat หรือ zigzag ก่อนเข้า wave 5 และจากการวัด Fibonacci Retracement พบว่าโซนที่ราคามีโอกาสลงไปจบมากที่สุดอยู่ที่ 3,900 ถึง 3,830 เพราะเป็นระดับ 0.382 ถึง 0.5 ของรอบขึ้นใหญ่
มาดู TF 4 ชั่วโมงกันครับ ตอนนี้ชัดเจนมากว่าโครงสร้างกำลังเข้าสู่คลื่น 4 ซึ่งเป็นคลื่นสุดท้ายของการปรับฐาน ผมใช้สูตร Fibonacci Extension วัดจากปลายคลื่น A ไป B พบว่าเป้าหมายของคลื่น 4 อยู่ที่ช่วง 3,920 ถึง 3,850
ในกรอบ1ชั่วโมงตอนนี้ ราคาอยู่ในช่วงการทำคลื่นย่อยลำดับสุดท้าย นั่นคือคลื่น 5 ของคลื่น 4 และสัญญาณ Divergence เริ่มเกิดขึ้นแล้ว หมายความว่าแรงขายเริ่มหมดแรง
เมื่อเทียบกับรอบคลื่นที่ผ่านมา wave 4 ส่วนใหญ่ใช้เวลาเฉลี่ยประมาณ 12-15 วัน ดังนั้นผมคาดว่า wave 4 ของรอบนี้จะจบภายในช่วงวันที่ 18-21 พฤศจิกายน โดยมีความเป็นไปได้สูงที่สุดในวันที่ 19-20 พฤศจิกายน
สำหรับนักเทรดระยะสั้น ผมแนะนำอย่าเพิ่งรีบ buy ตอนนี้ ให้รอราคาลงไปโซน 3,900 ถึง 3,830 แล้วค่อยหาจังหวะเข้า ส่วนสาย swing trade นี่คือโอกาสทองครับ เพราะโซน buy รอบนี้คือโซนราคาต่ำสุดของคลื่นพักตัวทั้งชุดก่อนเข้าคลื่น 5 ใหญ่ เป้ากำไรอยู่ที่ 4,120 ถึง 4,280 ถึง 4,450 ตามลำดับ
ถ้าชอบการวิเคราะห์ละเอียดแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดจุด Buy ที่ดีที่สุดในรอบต่อไปนะครับ